กินบาร์บีคิวนำกันวันหยุดพี่น้อง นี่มาเบิ่งดูเหลืออย่างแน่เลยทั้งเตานี่
ปั๊บปั๊บ
นี่
อ่าส้มผมแบบ
แซ่บบ่
แซ่บไหมส้ม
มาเด้อมาเด้อ มาซ่านี่เบิดเบิดอีหลี เหลือเท่านี้แหละ
เราจะตับ
เหลือแต่ตับ ตับตับเนี่ย
เอ้าเห็ดคนไปใส่เบิดโอ้ย เห็ดกระด้ามดำเห็ดกระได้ สรุปแล้วเขาจะกินแต่แนวดำๆ กินไปจมไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คนเสียบให้คนเสียบเนี่ยบ่แม่นง่ายๆเด้แต่ว่าคนปิ้งให้กินนี่ติ
บ่แซ่บเนาะ
อืม
อิ่มแล้วบ่แซ่บเนาะ
ลืมเปิดเสียงเว้าอยู่ผู้เดียวลืมเปิดเสียง ปิ้งบ่แม่นแก อีกาจับเพิ่นเลย มันว่าตัวนี้ก็พุ่นน่ะ จะให้ฉันกินยังไง ปิ้งเห็ดก็ไหม้ปิ้งซี้นก็สุกโอ้ตายแล้ว
โอ้ ก็นั่งเฝ้าอยู่เด้
อืม
นี่เห็นบ่นี่ มาเด้อมาเด้อปิ้งตับเด้อนี่เด้อ
อย่าไปเที่ยวพี่มันเนี่ยนะให้นานสุกค่ะตับค่ะ
ปิ้งตับน้ำซุป เอ้าตับหวานปิ้งตับหวาน
อืม
ตับหวานมาเด้อใครสิกินตับหวานนำ นี่
บัดตอนปิ้งเต็มอันเตาหันบ่ไล่เนาะบัด อันน่ะ
โอ้ย ได้อิหยังวะ
บ่มีอิหยังเหลือในเตาหันไล่
สุกเบิดล่ะเบิ่งดูนี่
ไล่เตาถ่าน
ดำเบิดล่ะ อา แซ่บ
กินไปกินมาก็สิอิ่มแล้วพี่น้องเนาะ
น้ำแรงยัง
ผู้ใดกายไปกายมาก็ทักทายได้เด้อข้อยบ่ได้อั่น
เออ
ข้อยบ่ได้เปิดอันนั้นดอกบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพดอกเพราะว่าข้อยเอาลงมั่วบ่แล้วข้อยสิเริ่มต้นใหม่จั่งใดบ่รู้เลย คันผู้ใดอยากมาเป็นแฟนก็ได้บ่เป็นหยังสิสิกลับไปหาอยู่ดอก แต่ว่าหากอัน
คอมเมนต์ไว้ว่ะ
อืม แต่ว่าข้อยหั้นบ่เปิดโหมดมืออาชีพเพราะว่าของข้อยมัน เอาลงมั่วหลายโพด อิหยังก็เอาลงจนหมด
แม่นหวะ
ยังยังได้เปิดช่องใหม่เพื่อคลีนอัปใหม่ โอเคได้ อืม
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง มากินข้าวแล้วมั้ย
มักโซรี่ ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ไล่โดนดอกไล่ลิ้นไล่หัวซื่อๆ บ่มีสาระอิหยัง เอ้า
ผู้ใดโทรมายามนี้น้อ
อืม โอ้เกือบเข้าคอ <coughs> เกือบอันนี้เข้าคอ <coughs> หึ ไล่แล้วมันดับเลยเหรอพอ
อืม
มันคือบ่เห็นหยังเลยวันนี้บ่เห็นหน้าเขาเลยเฮ้ย
เห็นบ่
อืม
คือว่าแนวนั้น
เอาไปเลยมืดตึ๊บเลย
บ่เห็นหน้าหยัง
บ่เห็นหน้าข่อยนะอืม
ใช่ คือคือเป็นแบบนั้น
บ่ฮู้เด้ ไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบาย นี่ยังละบาดนี้ ข้อยสิกดลิฟต์อันนั้นบ่ได้ละบาดนี้
โอ้ยตัวอักษรมานี่
แป๊บนึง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 
เอามานี่ แล้วก็จ้องมาอันนั้นเดี๋ยวนี้นี่เห็นบ่นี่บีบนี่แล้วก็บีบนี่ ยังมีอีกยังหมดเลยแล้ว แปดวิว มีคนหนึ่งติดตาม เอา มามามากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
เยลโล
เฮ็ดมีหยังเนาะ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดมีหยังแล้วกินข้าวอยู่
โทรไปละพนคือบีซี
บ่กำลังไลฟ์สด YouTube อยู่เฮ้ย บางกี้นี่ขนาดบ่เฮาวางแล้วเฮามอด YouTube แล้ว เออมันมัน
มากินข้าวพี่น้อง
มันทำไปบ่ได้ก็เลยว่าอันนี้มอดอันชื่อแดงทั้งข้าวตายบ่แดงก็เลยเออมอด
เฮ้ย มีอย่างแน่ในคงกินนี่นะมาเด้อมาเด้อ
อืมอืม
คุณ
ลองไล่ดิ
ตำบักแตง บาร์บีคิวเต็มจานนี่เลยนะพี่น้อง
กำลังไปบ่นั่นน่ะ
พี่น้อง ตำบักแตงอีกมาเด้อ
ว่า
แซ่บๆกินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวนอกบ้านมื้อนี้
เขาให้ไปไปแคมปิ้ง พาเขาไปบ่
มีอย่างไร ทำงานเมื่อยแล้วก็กินข้าวนอกบ้าน
โอ้แม่นได้เนาะแล้วเขาก็แล้วเขาประท้วงนำบ่เอ่ย ว่าตัวที่ไปกับอีล่าวะหรือว่าอ้ายอ้ายไปนะ โอ้ เออเออ เอามันมีบอลตึกเวทนะหวะ เออเออเออ เรื่องสิถาม อันถามพอจะรีคันลูกบ่ไปกับเฮานี่แหละสิพาชวนเราไปย่างเฮาก็อยากไปย่าง อืมกำลังออกไปบ่หรือว่าฮอดฮอดละอาสิฮอดแล้วบ่ วะเออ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 โอเคสันเซียวแล้วเฮาสิชวนพอซีรีไป แล้วสิโทรหาเด้อ โอเคโอเคพอกันจ้ะ
ไปไหนเนาะ
วุฒอันภาคบอลอันเอื้อยนะพาเข้าไปนี่นะไปกินข้าวปิ้งตับสุกแล้วก็ไปฮะ
พูดภาค พูดภาคใคร
ภาคโอ้ยข้าวเต็มปากอยู่อันภาคตัวเฮาไปบอนปิกนิกคันนี้ได้ดิ จือบ่
ลืมแล้ว
อยู่ใกล้ๆเฮือนเฮานี่นะขึ้นไฮบ่แม่นขึ้นบ่ได้ขึ้นไฮเวย์ซ้ำบ่จัก โอ้ยเจ้าพาข้อยไปอยู่เจ้าบ่ฮู้เจ้าจื้อเจ้าลืมมันซื่อๆอันเจ้าบ่จื้อข้อยสิให้อีนั่นมันนั่นส่งอันที่อยู่มา
อืมคนสิไปฮู้ว่ามันสิงอง
ฮะ ข้อยสิเสี่ยวข้อยส่งอันที่อยู่มา บ่แม่นหยังเดะนี่สิเอาถ่านมาโฮมกัน
ประธานโมง
ฮะข้อยอยากให้ตับข้อยสุกเด้อ้าย
ก็อันไม้อันนั้นอยู่ลุ่มนั่นเด้เห็นบ่ไม้เคลียร์อยู่ลุ่มนั่น
ถ่านมัน เออ
สิมาเอามีดไปเคลียร์จั่งใด
คนเก่งเว้ย ฉันเก่ง
ไปแล้วจะมาชวนว่ะ
โนมัน มันฮอด Silver Spring มันหากับฮอด Silver Spring
อยู่แบบนี้
ลูกคือสิบ่ไปนำคันบ่ไปไม่ได้เอาแล้วไป กินแล้วเราก็ไปย่าง มาตั้งกันให้หยังบาด อืมสมัครเลยปะ
อืม เอา
กูจะมักเอากล้องหลังเนาะ เอากล้องหลังก็บ่เห็นบ่เห็นอันนั้นน่ะ กล้องหลังก็บ่เห็นท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแหละ
แม่นล่ะ
เออ
ข้อยบ่ฮู้ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
ก็ปิ้นหน้าจอมาหาตัวเองจะสิได้เห็นคนไผมาหรือบ่มา
แต่ว่าสิเอาตัวนี้
มารถ
ไม่หยังเราติงตั้งตึงตัง
ตู้นั้นเราแปลงเนอะ
อย่างเอ๊ะ เบิดมือหนึ่งเปิดเพลง
อันนี้เจ้าก็บ่เห็นเจ้าเองเจ้าเห็น
คิดเบิ่ง
มันจะเป็นยากอีกเนาะ ก็ปิ้นหน้ามาหาตัวเองนะนี่แหละนี่เด้ นี่
โอ้ยมีคนเข้ามาเสยวะเนี่ย
นี่เด้สิยากพอ
มาเลือกกินข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงห้าโมงแลงกินข้าวแลงล่ะ
หน้าเหลื่อมเนาะ
อืมเริ่มได้ทำงานเบิดมือเลย
ข่อยนี่หน้าเหลื่อม
ฮะ มื้อนี้ทำงานหนัก ตากแดดเบิดมือหนึ่งเผาเผาไหม้ ตำแตงพี่น้อง หากินตำแตง แล้วก็ ปิ้งบาร์บีคิวมีหลายอยู่เด้มาเด้อ กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ นอกบ้านดีๆอะ อยู่บ่อนใดวะภาคฮะ
เอ้ามีฮอตบอลตกป่าได้ผัว
อืมอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะลืม
ไอ้โจ้ยว่าเอาคันเบ็ดมานำเด้อเบิ่งข้อยสิให้อีไลส่งอันนั้นมาให้
เออ
เสี่ยวมึงส่งที่อยู่มาให้ได้พอบักกิลี่เราลืม
ไผไปฮะ บุกโจยไป
อืม
โอ้
เอาโจ้ยวะ บอกพางเอาเบ็ดมานำเด้อสิป้าครับ
ปลาหยังเนาะ
ปลาโบเกียว
อ้าว เหลือเจ็ดคนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดนะ สองอาทิตย์มานี่เนาะ จักเป็นหยัง บ่มีคนเบิ่งเหรออืม แล้วก็อั่น ลงคลิปไปนะ บ่คือ อั่น เมื่อสามอาทิตย์ก่อนนะลงไปนี่ สิมีอยู่หลักพัน เดี๋ยวนี้ว่าหลักซาว ซาววิว <chuckles> คลิปสั้น งงคือกัน <chuckles>
สิไปงงเอียงลงบ่ถึกมุมถึกยามก็เป็นซั่น
แต่กี้ลงไปเมื่อสามอาทิตย์แล้วนะหลักพันหลักพันเบิดแล้ว ก็เลยมีแฮง มีแฮงทำคลิป งง บัดเนี้ย บ่มีคนแล้วก็
อืม
อะไร ออกรูปภาพ
ก็บ่อนเราไปหั้นเด้ เดี๋ยวก็ตึกป่าอยู่นี่เห็นบ่น้องกับลินซานออกไป
เดี๋ยวเอากินข้าวก่อน ข้าวแล้วสิไป หาเขาหากับ เข้าไปฮอดแล้วบ่
อืม มั้ง อย่างว่ามันขี่รถออกมาฮอดสิบ่สปริงมันฮอดค่ะ
มื้อนี้อากาศร้อนร้อน เมื่อวานนี้อากาศหนาวหนาว อืม
ผู้ที่อยู่แล้วบ่ฮอด
เมื่อวานเนี่ย ย่างออกมาฮอดประตูปั๊บโอ้ยอยากเข้า เข้าแบบหนาวแรง หนำซ้ำมาสุ่มอันน่ะ มื้อนี้หั้น ร้อนร้อนแล้วมาอันน่ะเผาง่าไม้หลังบ้านทิ่ม มื้อวานหนาวๆบัดบ่เฮ็ดซะได้เพิ่น คักขนาด มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงเด้อข้าวแลงนอกบ้าน ฝาก ฝากช่องน้อยๆข่อยแหน่เด้อเนี่ย ฝาก Khoey Pakton พี่น้องข่อยมันผาง Khoey Pakton ยังบ่มีอิหยังลงเทื่อดอก มีแต่ลงเก็บเห็ดนั่นล่ะ ปีกายนี่เก็บเห็ดไปลงช่องเมีย หลักล้าน สี่ล้าน แต่ละคลิป ปีนี้จักเป็นหยัง หายแบบ บางคนก็มาเว้าว่าเอาคลิปเก่าลง คลิปเก่าลงจั่งใด อันน่ะ ปีกายนี่ก็แบบหนึ่ง ปีนี้ก็แบบหนึ่ง คนละอัน อืม
กินอิ่มแล้วเริ่มบดซ่า
ฮะ
กินอิ่มแล้วเริ่มยำซ่าละ
อิ่มแล้วเนี่ย
อือ ปวดเข่าสามสี่ปั้นละ
งาจ้ะ เบิ่งข้อยปิ้งสเต็กให้แม่บ้านข้อยกิน น้ำก็จักไปทางใดเบิด <laughs> ปิ้งแล้วไปซักเครื่อง ออกมาแห้งเบิ่ง
ใช้คำว่าบ่เป็นเนาะ เฮ็ดกินบ่เป็นเลย
ว้าว ข้อยนี่แหละ เป็นคนเฮ็ดกินเป็น
อืม เป็น เป็นตาเอาไปถิ้ม เป็นตาเอาไปถิ้ม ไหม้เบิด
อืม ตำบักแตงแซ่บๆพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปตลาด เว้าพื้นซื้อบักแตง แม่บ้านถามว่าซื้อบักแตงมาหลายแท้ว่าซั่น บ่หลายเด้มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สามหน่วยพี่น้อง สามหน่วยดอนน่ะ ก็เลยไปเหมาบักแตง หกหน่วย เต็มถุงยางนะ
อืม บัดเจ้าเว้าให้เขาหั้น คำว่าเหมาหั้น ตั้งว่าหกหน่วย
อืม
คันเหมาน่ะต้องเป็นรถหรือว่าเป็นกะเข่งเป็นกะต่าเนาะ
เหมา
อืม
เหมาหกหน่วย
บัดนี้บัดได้ยินเขาเว้าคลิปหั้นเขาเว้าเหมาหั้น นี่ว่าเหมาเหรอ บัดตัวเองหั้นหกหน่วยว่าเหมา
อ้าว คำว่าเหมาคือว่าเหมา อันนั้นบ่แม่นว่าเขาเหมา
อือ
ข้อย
เหมาก็ต้องแม่นเอาหลายๆเอาเบิด
เนาะมื้อนั้นเราเว้าหยังรู้ข้อยว่า เอ้า คือบ่แม่นเว้า เราเว้าเรื่องเหมา เราเว้าเรื่องหยังวะ
อ่ะเคี่ยวกิน กินแล้วก็ไปเล่นตลาด เออไปเล่นไปย่างย่างเอ็กเซอร์ไซส์
โอ้ ไปต่อไปดิ
เออ
แม่นบ่ ไปจัก จักนาทีแล้วเนี่ย อืม
แล้วบ่สวย
โอเค สั่นปิดคลิป บ่ได้ฮอดสามนาทีซ้ำ <laughs> ปิดคลิปแหละ <laughs> ไปซะนะเมียน
ไปกินทำไมกินอิ่มมันก็ไป
อยู่นะอ้าโตผักอ้างผักก่อนพี่น้องแม่บ้านคอยปลูกผักนะมันจนบ่มีบ่อนขึ้นพุ่นละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อพาไปเบิ่งผักพี่น้องโอ้ตับใหม่แล้วเนี่ยลืมอันนี้พาไปเบิ่งผักแม่บ้านคอยปลูกป๊าดที่เรามันขึ้นพี่น้องมันแย่งกันขึ้นเลยนะเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งเด้อนะขึ้นดีขนาดนะขึ้นจนเต็มเลยอุ้ยขึ้นจนบ่มีบ่อนจะหันใจเลยนะเนี่ยนะคุณนะขึ้นแท้ขึ้นว่าเลยอ่ะนี่ฟังตัวเราโลกอันพักเอาไปกินให้ก็โลกก้าจังวะโลกพักขนาดโอ้ยเอาโอเคพี่น้องพี่น้องเด้ออันน่ะสิมีธุระไปพี่น้องขอบใจหลายๆขอบใจเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาติดตามข้อยเด้ออันน่ะตอนนี้ข้อยก็ขอสิขอปิดคลิปก่อนเพราะว่าแม่บ้านเพิ่นชวนไปธุระนะพ้อกันใหม่เทื่อหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อเนี่ยขอบคุณหลายๆเนี่ยฝากกดติดตามช่องอัน Khoey Pakton เด้อพี่น้องกำลังเฮ็ดคลิปใหม่นะกำลังเฮ็ดช่องใหม่ๆนะโอเคบ๊ายบายทุกคน